ก็สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่อง ZAPJACK CH นะครับในคลิปนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับหมู่บ้านหนึ่งซึ่งคลั่งไคล้ในเทศกาลคริสต์มาสและวันหยุดเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าแทบจะเป็นหมู่บ้านคนโรคจิตหมู่บ้านหนึ่งเลยอีกทั้งยังมีความดุร้ายก้าวร้าวกับผู้คนบริเวณรอบๆจนบางทีพวกเขาก็อยากจะขยายอาณานิคมออกไปซึ่งหากทำสำเร็จโลกของเราคงจะเกิดความวุ่นวายไม่มากก็น้อยเรื่องราวจะเป็นยังไงกดไลค์กดแชร์และไปดูกันได้เลยครับเจ้าหน้าที่ขององค์กรจำนวนมากพวกเขาถูกบังคับให้ล้มลงกับพื้นจากนั้นจึงลากเข้าไปในความมืดอาวุธและการฝึกฝนที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นไม่มีความหมายอะไรเลยคนที่ทำสิ่งนี้กับพวกเขากำลังยิ้มแย้มแจ่มใส ชายปริศนารู้สึกถึงบางสิ่งภายนอกม่านทำให้เขานั้นนอนไม่หลับการนอนหลับและความหวังที่จะรอดจากตรงนี้นั้นเป็นการรอคอยที่ทรมานเขานั้นมีความฝันถึงที่ที่อยากจะไปเป้าหมายในชีวิตแทนที่มันจะได้เกิดขึ้นจริงแต่สุดท้ายก็ไร้ซึ่งโอกาสนั้นเขาพยายามบังคับตนเองให้ลุกออกจากเตียงพยายามเตือนว่าไม่อาจจะเป็นจริงได้หรอกชดใช้กรรมต่อไปแล้วกันนะไร้วี่แววว่าจะได้ออกไปจากที่ตรงนี้อีกทั้งควรหยุดโหยหาอิสระวันนี้มันคือเรื่องของการใช้ชีวิตที่แสนจะจำเจผ่านไปทีละวันเป้าหมายเดียวคือความอยู่รอดเท่านั้นถนนเต็มไปด้วยแสงสีที่ดูฉูดฉาดตลอดทั้งคืนแสงแวววาวที่สว่างและมันมากเกินไปจนทำให้ฉากหลังสีขาวซึ่งปกคลุมไปด้วยหิมะมันดูหม่นหมองมันยาวไปจนถึงบ้านหลังสุดท้ายชายปริศนาตอนนี้รับรู้ถึงของที่ตนแบกมาว่ามันหนักมากเพียงใดเสียงของผู้คนที่อยู่ใกล้ๆทำให้ตนนั้นแทบใจสั่นทำตัวไม่ถูกเขาจะปล่อยให้ผู้คนมองเห็นไม่ได้จึงค่อยๆย่องเดินไปช้าๆทุกคำร้องของเพลง It is the most wonderful time of the year เขาคุ้นเคยยิ่งกว่าชื่อของตนเองเสียอีกราวกับถูกบันทึกในหัวสมองของเขาตลอดไปทั้งหมดนั้นคือเพลงแนวคริสต์มาสที่ทุกคนนั้นคุ้นหูรอยยิ้มบนใบหน้าที่น่าวิตกกังวลขั้นสุดยิ่งไปกว่านั้นดวงตาของพวกเขายังจ้องมองไปที่ซานต้าโดยไม่กระพริบตาในขณะที่เขาเดินผ่านไปแต่ว่าเขานั้นก็ตะโกนด้วยเสียงที่ดูล่าเริงอวยพรให้กับทุกคนและบอกราตรีสวัสดิ์แต่ทันใดนั้นเขาจึงได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินผ่านทั้งหมดและหยุดพร้อมกันพวกเขาเป็นอะไรเราทำอะไรผิดพลาดงั้นเหรอเมื่อหันไปมองคลื่นรังสียิ้มแบบจิตๆมันแผ่ซ่านมาถึงเขาสิ่งนี้มันคือรอยยิ้มที่ล่าเริงแต่แฝงไปด้วยความโมโหปะปนกันไป จากนั้นพวกมันก็โบกมือทักทายซานต้าหัวเราะอีกครั้งเพื่อปลอบใจพวกเขากำแพงที่ล้อมรอบพื้นที่ดูเหมือนจะงอกขึ้นมาใหม่ในชั่วข้ามคืนกำแพงคอนกรีตหนาพื้นที่ใกล้เคียงมีสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะสามารถช็อตไฟฟ้าได้มันไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยมีบางคนกำลังตั้งใจจะกักกันพวกเขาเอาไว้ทว่าซานต้าผู้เคราะห์ร้ายดันมาอยู่ในพื้นที่ที่กำลังกักขังอยู่พอดีเขาต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นๆในนี้จึงเดินไปรอบๆกำแพงวันแล้ววันเล่าเพื่อค้นหาทางออกสักวันจะสามารถหลบหนีออกจากที่นี่ให้ได้หลังจากใช้เวลามากกว่า1 เดือนก็พบกับประตูทางออกมันไม่เพียงแค่ปิดอย่างแน่นหนาเท่านั้นแต่ยังถูกจับตามองจากบางคนที่มองดูตลอดเวลาจนกระทั่งผู้คนที่อยู่ที่นี่นั้นเริ่มชินชากับสถานที่และคิดว่าที่ที่เขาอยู่นั้นมันเป็นเรื่องปกติจริงๆเหรอแม้จริงๆแล้วพวกเขาจะไม่ปกติไปแล้วก็ตามฝันร้ายเหล่านี้อาจจะกินเวลาไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าการหวนคิดถึงวันหยุดฤดูหนาววนลูปซ้ำๆแบบนี้จะทำให้ผู้ที่ถูกกักกันนั้นบ้าจนยากจะแก้ไขได้ซานต้าจึงหยิบของ3ชิ้นในมือเชือกสำหรับไต่กำแพงและเครื่องตัดลวดหุ้มฉนวนคู่หนึ่งซึ่งเห็นด้านหลังของอพาร์ตเมนต์ในนี้การพบว่าภายในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดสิ้นดีไม่นานเขาก็เริ่มเหวี่ยงเชือกขึ้นไปพยายามทำให้มันรับน้ำหนักได้จากนั้นเมื่อยื่นน้ำหนักก็เตรียมปีนขึ้นไปเขาได้ยินเสียงหัวเราะแต่ไม่ใช่เสียงของตนซานต้าเงยหน้าขึ้นเพื่อมองข้ามไหล่ดวงตามองไปยังอีกคนชายคนหนึ่งสวมชุดสีแดงขาวเหมือนเขาทุกอย่างร่างก๊อปปี้กำลังแจกของขวัญให้กับเด็กน้อยมันเรื่องบ้าอะไรกันแน่เด็กหลอนที่ยิ้มอย่างผิดปกติกำลังรับของขวัญอย่างมีความสุขจากนั้นขณะที่ร่างก๊อปปี้กำลังยื่นของขวัญให้กับเด็กน้อยมันก็เงยหน้าขึ้นมามองสายตาของมันจับจ้องไปที่ชายคนนี้ซึ่งกำลังยืนตัวแข็งโดยมีเชือกที่ใช้หลบหนีอยู่ในมือแม้จะอยู่ในระยะไกลแต่เขาก็เห็นร่างก๊อปปี้สีหน้าแปลกๆบางทีร่างก๊อปนี้อาจจะส่งสัญญาณบางอย่างว่าอย่าให้พวกมันเห็นเด็ดขาดบางทีเด็กหลอนอาจจะคลุ้มคลั่งถ้าหากมีซานต้าถึง2คนอยู่ตรงนี้แน่นอนว่าเด็กหลอนได้มองไปตามสิ่งที่ร่างก๊อปเห็นมันเหมือนกับฝูงปลาปิรันย่าที่ได้กลิ่นของคาวเลือดเด็กหลอนคิดว่าที่ตรงนี้ไม่ควรมีซานต้า2คนและพวกมันต่างรู้กันดีว่าจะต้องทำยังไงต่อไปเสียงกรีดร้องของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายดังขึ้นขณะที่เด็กๆจำนวนมากกำลังเข้าโจมตี จนล้มลงไปกับพื้นและพร้อมจะลากร่างของเขาไปตามเส้นทางพวกมันฉีกกระชากชุดออกเป็นชิ้นๆฉีกเขาของเขาออกเพื่อเผยให้เห็นร่างภายในแต่แล้วก็มีกลุ่มเด็กนรกบางส่วนมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เข้ามาเพื่อผสมโรงในปาร์ตี้กระชากร่างอย่างเพลิดเพลินแม้ว่าเขาจะพยายามเอาชีวิตรอดมากแค่ไหนก็ตามซึ่งเขาพยายามค้ำเชือกเอาไว้เพื่อประคองตัวหนีไปแต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีกลุ่มคนเริ่มเข้าใกล้มากขึ้นเสื้อสีแดงซานต้าที่กำลังดึงดูดพวกมันเขาไม่สามารถที่จะต่อต้านพวกมันได้เลยในเวลานี้พวกมันต่างกำลังลุมล้อมเพื่อเตรียมลุมถึงชายผู้นี้ยิ้มแย้มจนผิดมนุษย์ไปหมดแล้วเมื่อจัดการเรียบร้อยจึงลากชายผู้นี้ไม่ว่าจะปัดป้องไม่ให้เข้ามาคุกคามขนาดไหนสุดท้ายก็มีแต่ความสิ้นหวังพวกมันต่างไม่ยอมหยุดจนกว่าจะพอใจและแล้วเขาก็สลบไปเมื่อตื่นมาอีกทีก็พบว่าตนถูกมัดติดกับเก้าอี้ในห้องมืดๆดวงตาของเขาค่อยๆเปิดออกจากนั้นทั้งภาพและเสียงก็เริ่มต้นขึ้นเพลงทั้งหมดที่เขานั้นรู้จักและเคยได้ยินมันก็ถาโถมเข้าใส่ความทุกข์ทรมานมีมากขึ้นนานอยู่หลายวันสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือเขาไม่มีชุดซานต้าคอยใช้พรางตัวอีกต่อไปทางองค์กรติดตั้งรั้วรอบละแวกใกล้เคียงแห่งหนึ่งในเท็กซัสเมืองเล็กๆเปลี่ยนพื้นที่ให้กลายเป็นหมู่บ้านขนาดย่อมๆที่มีรั้วรอบขอบชิดอย่างโดดเดี่ยวไม่มีข้อมูลใดๆมากนักบางทีที่แห่งนี้อาจจะใช้เพื่อการจำลองวันคริสต์มาสที่แสนจะวิปริตก็เป็นได้ขอต้อนรับสู่ SCP-784 ในตอนแรกดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมากไปกว่าพื้นที่ชานเมืองที่ปลอดภัยประกอบไปด้วยบ้าน 20 หลังและอพาร์ตเมนต์ 2 หลังสำหรับคนภายนอกแล้วคงมองว่าสถานที่แห่งนี้มันเหมือนกับที่จัดงานเลี้ยงวันหยุดยังไงอย่างนั้นพวกเขาต่างทุ่มเทเป็นอย่างมากต่องานเฉลิมฉลองซึ่งไม่ได้มีแค่1วันแต่มันเกิดขึ้นตลอดทั้งปีหากคุณเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนี้นั่นถือเป็นความน่ารำคาญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ผู้ที่อาศัยอยู่ใน 784 นั้นมีจำนวนมากถึง 300 คนด้วยกันผู้คนหลอนๆเหล่านี้มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ผู้ใหญ่และวัยรุ่นโดยส่วนใหญ่จะมีอายุที่ใกล้เคียงกันและดูเหมือนว่าจะใช้ชีวิตในทุกๆวันเป็นเหมือนกับวันเฉลิมฉลองคริสต์มาสซ้ำไปซ้ำมาไม่มีจบสิ้นขณะเดียวกันผู้ที่อาศัยอยู่ในนี้ซึ่งเรียกตนว่า 784-1 จะมีอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆและเป็นอมตะและสิ่งที่น่าแปลกเกี่ยวกับ SCP-784 คือ นอกจากจะไม่มีใครตายแล้ว ก็ไม่มีร่องรอยของเด็กแรกเกิดเลย และพวกเขาดำรงคงอยู่ได้ยังไงกัน แม้ว่าจะมีหลักฐานเล็กๆน้อยๆว่ามีเด็กที่เป็น 784-1 กำลังวิ่งเล่นไปมาอย่างชัดเจน แต่ก็อย่างที่สงสัยว่าเด็กพวกนี้มาจากไหน สิ่งเหล่านี้ดำรงคงอยู่ชั่วนิรันดร์โดยไม่มีจุดเริ่มต้น หรือข้อสรุปที่ชัดเจนอย่างนั้นเหรอ อีกทั้งลักษณะเด่นข้อหนึ่งของ 784-1 คือ ความรู้สึกฟิน สนุกสนานในวันคริสต์มาสอย่างไม่จบสิ้น และมักจะก้าวร้าวเป็นพิเศษ พวกเขาทั้งหมดนั้นสวมเสื้อที่คล้ายกัน แบบคริสต์มาสที่ชั่วร้ายที่สุด และเข้าร่วมทำกิจกรรม เช่นร้องเพลงคริสต์มาส การแสดงละครในวันคริสต์มาส และการดื่มสุราจำนวนหลายกลมตลอดทั้งปี เหมือนว่าวันที่ 25 ของพวกเขานั้นคือทุกๆวัน ขณะที่พระอาทิตย์ขึ้นวันปกติใน 784 จะเห็นผู้คนในบริเวณนั้นต่างพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน หรือแม้แต่มอบของขวัญให้กันทุกครั้งไป ทางองค์กรเนี่ยสังเกตเห็นว่าพวกเขามีความสนใจเป็นพิเศษกับแสงเหนือ อย่างไรก็ตาม หลังจากมืดลง การเตรียมตัวสำหรับวันรุ่งขึ้นของคริสต์มาสดูเหมือนจะมีบางสิ่งติดขัด เพราะการมาของขบวนรถคอนวอยทางองค์กร SCP บุกเข้ามายังเขตแดนของ 784 ทว่าพวกมันไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย กับขว้างไข่ใส่ บ้างก็นำรถฮัมวีเป็นรถลากซันต้า สุดพิสดารไม่นานขบวนคอนวอยก็ระเบิดเละไม่เป็นชิ้นดีถังแก๊สรถคอนวอยขององค์กรนั้นถูกทำลายหลายคัน จนไม่สามารถซ่อมแซมได้ เมื่อชาวบ้านเติมไข่เน่าหลายลิตรลงในยานพาหนะทำให้เกิดการขัดข้องขั้นรุนแรง นอกจากนี้ยังพบเขาควางที่นำมาติดกับหมวกของทางองค์กรราวกับเก็บมาจากเหยื่อก่อนหน้า อีกทั้งเสียงโห่ไล่ที่โกรธเกรี้ยวนั้น เป็นการกระทำที่ก้าวร้าวต่อสิ่งใดก็ตามที่ขัดขวางความสนุกสนานในวันคริสต์มาส หากพวกเขาเห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เข้าพวกกับวันคริสต์มาสแล้วก็เหยื่อจะถูกตามล่าในทันที พวกมันจะเริ่มวางเครื่องประดับธีมคริสต์มาสวันหยุดแบบต่างๆ บนสัตว์ ซึ่งที่ทำไปก็เพื่อให้กลมกลืนกับธีมมากที่สุด ครั้งหนึ่งเคยมีชุดกวางเรนเดียร์เต็มตัว สุดแปลกที่ออกแบบมาให้สัตว์สวมใส่ ส่วนใหญ่แล้วพวกสัตว์มักจะไม่ค่อยโดนทำร้ายเท่ากับมนุษย์ที่ไม่ใช่พวกเดียวกับมัน อย่างเช่น 784-1 ทั้งหมดจะลุกเข้าหาเหยื่อเพื่อจับขึงทำร้ายร่างกายจนไร้ทางหนี ไม่ต่างกับฝูงซอมบี้ที่ลุมจับให้ทำในสิ่งที่ต้องการ มันพาไปยังอาคารที่ใกล้มากที่สุด จากจุดนี้อะไรก็ตามที่ครั้งหนึ่งเคยดูเหมือนตัวตนเก่าของพวกเขา ก็มักจะถูกแทนที่ด้วยตัวตนที่บ้าคลั่งในงานวันคริสต์มาสแทน ความพยายามที่จะช่วยบุคลากรให้รอดพ้นจากหายนะพวกนี้นั้น อาจจะทำให้ 784-1 โกรธได้ ในการเผชิญหน้าครั้งหนึ่งระหว่าง 784 กับบุคลากรขององค์กร เจ้าหน้าที่พอลกำลังเดินไปรอบๆพื้นที่ เมื่อเขาได้พูดอวยพรให้กับคนคนหนึ่งในพื้นที่นี้เสร็จแล้ว แม้จะมาอย่างเป็นมิตร แต่พวกมันก็ทำบางสิ่งที่ผิดปกติ นั่นคือลากเขาเข้าไปในบ้านใกล้เคียง และอีกเหตุการณ์ เจ้าหน้าที่แมทธิวร้องเพลงไซเรนโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเป็นเพลงที่ขัดต่อวันคริสต์มาสจนชาวบ้านหลอนต่างพากันจับเขามัดเข้าด้วยของเรืองแสงทันที และอีกคนคือเจ้าหน้าที่แอนเดอร์สันจู่ๆก็มีท่าทีแปลกไปทำหน้าขู่ใส่และแล้วทั้งสองก็ถูกลากเข้าไปในบ้านแถวนั้นเพื่อฟังเสียงเพลงของวันคริสต์มาสที่ชวนพิศวงตลอดหลายวันโดยไม่หยุดพักมันเริ่มมาจากที่เจ้าหน้าที่แอนเดอร์สันบังเอิญชนและทำลายสิ่งของที่เป็นซานต้าแตกจากนั้นเขาก็ถูกบังคับให้กินไข่เน่าจนกระทั่งเวลาผ่านไปเขาก็กลายเป็นคนละคนในทันทีและอีกเหตุการณ์หนึ่งมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่เดวิดได้รับของขวัญจากเด็กหลอนของพื้นที่นี้ซึ่งเขาก็น่าจะรอดพ้นจากหายนะอย่างสบายใจได้แต่ว่าเมื่อเขาพลาดท่าหกล้มจนของหล่นลงพื้นเด็กหลอนบางส่วนที่ซ่อนอยู่ก็โผล่มากระชากร่างของเดวิดเข้าไปในบ้านที่ใกล้ที่สุดในทันทีในบางช่วงเวลาผู้ที่อาศัยใน 784-1 ก็พยายามจะขยายเขตควบคุมเพื่อให้ได้มีพื้นที่ที่กว้างมากขึ้นซึ่งพวกมันจะถือไฟคริสต์มาสยาวกว่า 15 เมตรเพื่อพยายามใช้สิ่งเหล่านี้ตกแต่งบ้านใดๆก็ตามที่พวกมันเดินผ่านเพื่อให้เหมือนกับภายในพื้นที่ของ 784 ให้มากที่สุดหากคุณคิดว่ามันก็แค่ของตกแต่งธีมคริสต์มาสเล็กๆน้อยๆโดยไม่ส่งผลเสียอะไรบางทีคุณอาจจะคิดผิดซึ่งเมื่อสังเกตดีๆแล้ว SCP-784-1 เหมือนกับว่าพยายามจะขยายอาณานิคมให้ผู้คนนั้นกลมกลืนและรักวันคริสต์มาสสุดวิปริตเช่นเดียวกับพวกตนโชคดีที่ทางองค์กรนั้นสามารถคาดเดาได้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อใดโดยเดาได้จากจะมีการเลี้ยงฉลองที่มากกว่าที่เคยเป็นมาและดื่มไข่เน่ามากจนผิดสังเกตไปเมื่อคาดเดาเหตุการณ์ได้เจ้าหน้าที่ขององค์กรจะต้องออกมาตรการ 784C โดยพวกเขานั้นจะแต่งตัวชุดซานต้าและควบคุมทางเข้าออกทุกพื้นที่ในเขตแดนนั้นและเมื่อชาวบ้านหลอนเริ่มเข้ามาปะทะเจ้าหน้าที่จะได้รับคำสั่งให้ร้องเพลง Good King ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่จะแอบผสมยากล่อมประสาทอ่อนๆในไข่เน่าให้ชาวบ้านหลอนกินขณะที่กำลังร้องเพลงอย่างเพลิดเพลินอย่างไรก็ตามการเลือกว่าจะร้องเพลงอะไรกันแน่นั้นขึ้นอยู่กับ SCP-784-1 และบุคลากรและหากผู้อยู่อาศัยเริ่มร้องเพลงยาระงับประสาทจากไข่เน่าจะทำให้หมดสติและถูกนำตัวออกไปกลับคืนสู่ความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งทุกๆอย่างจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อให้ชาวบ้านหลอนที่หลงผิดนั้นกลับมาเป็นปกติแม้ปริศนาต่างๆเรื่องการเกิดและตายจะยังคงไร้ซึ่งคำตอบแต่อย่างน้อยๆพวกเราก็สามารถช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์เอาไว้ได้ไม่มากก็น้อยจบการบันทึกเทปถ้าอยากรับชมคลิปเพิ่มเติมกดที่มุมขวาบนได้เลยครับผม